สวัสดีจ้า เดือนพฤศจิกายายอ้อยมาเกี่ยวข้าวจ้า พอดีในหมู่บ้านเพิ่นก็ มี บุญจ้า เป็นบุญทอดกฐินประจำปีของหมู่บ้าน ก็ได้ร่วมกันทำบุญจ้า ชาวบ้าน เฮ็ด ต้นเงินหรือว่ากฐิน ชาวบ้านก็ช่วยกันเฮ็ดต้นกฐินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แห่ออกไปวัดจ้า วัดบ้านเรา ก็เป็นวัดน้อยน้อยจ้า มีพระ องค์เดียวจ้า เสร็จแล้วก็ไปแห่รอบ ศาลา สามรอบจ้า
เสียดายได้ไปหน่อยไม่ได้กงเนาะ
อันนี้ก็แห่ครบรอบที่สามแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อย ชาวบ้านเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปถวายพระ เป็นพิธีการทางสงฆ์จ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม